ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยมีหยังมาติ วันนี้ก้อยจะแกงเห็ด แกงเห็ดดินจ้ะ เห็ดรวมเนาะ เป็นพวกเห็ด เห็ดหน้าแดง เห็ดแป้ง ก้อยซื้อมาจากตลาดเบิดนี่ 50 บาทจ้ะ ก้อยใส่น้ำนิดเดียวเนาะ แกงแบบลาวๆ เฮาง่ายๆ เลย เพิ่นล้างมาแล้วเนาะ ก้อยก็สิเอาใส่เลย ซดน้ำจักถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ แกงแบบง่ายๆ เลย พริกกับหอม หอมหัวแดงเนาะ ใส่ลงไปเลย มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายตามชอบจ้ะ ใส่ลงไป น้ำก็ออกมาจากเห็ด ก้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วนะจ๊ะ บ่ได้ลงคลิปเลย บ่ได้ลงคลิปเฮ็ดกับข้าวเนาะ ช่วงนี้ก็ยากขายของจ้ะ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่เนาะ ก้อยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ มะขามเปียก ผงปรุงรสจ้ะ ใส่ตามชอบเลยเนาะ สูตรก้อยไม่มีอะไรมาก มีอันไหนก็ใส่อันนั้น เราจะแกงแบบลาวๆ เฮานี่แหละ ใส่น้ำปลาแดกลงไป แล้วก็เพิ่มชูรสลงไปนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ น้ำมันจะออกมาจากเห็ด ซดน้ำ ก็จะปรุงแค่นี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็รอชิมรสชาติ ใส่ใบผักอีตู่เนาะจ้ะ ช่วงนี้เนาะ ก้อยก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก้อยก็ ถ้ามีเวลาเนาะจ้ะ ก้อยก็สิไปไล่อ่านไล่ตอบเนาะจ้ะเนาะ ตอบช้าแหน่อย่าว่ากันเด้อเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก้อยออกงานเนาะจ้ะ ออกงาน เซาเฮ็ดงานโรงงานแล้วเนาะ มาอยู่บ้านแล้วจ้ะ ก็เลยเปิดร้านขายของก็ยากยาก บ่มีเวลาเลยเนาะ เฮ็ดคนเดียวจ้ะ มันเลยบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋าฟ้าวปล่อยก้อยเด้อจ้ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆ เนาะ วันนี้เวลาก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจ้ะ ได้แนวบ้านๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะ มื้อนั้นก้อยก็เฮ็ดลาบเทาแต่บ่ได้ถ่ายเลย แกงง่ายๆ เลย แกงแบบง่ายๆ เดี๋ยวมื้อก้อยเก็บร้านมาก้อยก็ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเลยเบิ่งเลยนะจ๊ะ เพราะว่าก้อยบ่ได้ลงคลิปเป็นแม่น 2 อาทิตย์แล้วบ่ ซิม ก็จะเพิ่มน้ำปลาแดกลงไปอีกจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปอีก พอแล้วเนาะ พอใส่ผักอีตู่เลยจ้ะทีนี้ คนบางคนถามว่าผักอีตู่คืออะไร ใบแมงลักนะจ๊ะ แล้วก็เอิ้นผักอีตู่ลาวเนาะ ใบแมงลัก แล้วก็จะให้เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ที่ก้อยอัดไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ นี่ หน่อไม้ที่ก้อยอัดใส่ถุงไว้ เห็นบ่ ก้อยเฮ็ดคลิปประมาณสองเทื่อบ่ ถ้าก้อยจำบ่ผิดนะจ๊ะ นี่ เห็นบ่ ยังดีอยู่ เห็นบ่ 2-3 เดือนแล้ว เห็นบ่ หน่ออ่อนๆ นี่ก้อยเอาแต่ปลายมันอ่อนๆ เลยเนี่ย อันที่มันเป็นพวกกกแบบนี้เนาะ แต่อ่อนอยู่ก้อยกะนี่แยกใส่ถุงต่างหาก ฝานแบบนี้ ต้มใส่น้ำยานาง กินกับน้ำพริกกะปิได้เลยจ้านี่ พุ้นน่ะอีก ห้อยไว้นะจ๊ะเนาะ เก็บไว้กินถนอมอาหาร หน่อไม้ไผ่บ้านก็เฮ็ดได้เด้นี่ ก้อยเอามาหั่นๆ เป็นแบบนี้แล้วก็ไปเบิ่งแกงเห็ดเฮาต่อเนาะจ้ะ มาทีนี้เฮาสิใส่ผักอีตู่กันเลย ใส่ผักอีตู่หลายๆ 5 บาทถูกๆ เนาะจ้ะ เรียบร้อย เห็นบ่ ปิดแก๊สเลย ก็จะให้ดูใกล้ๆ แทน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  แกงเห็ดเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะ ก้อยก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปล่อยก้อยเด้อ อยู่เป็นกำลังใจให้ก้อยเนาะ ถึงก้อยสิบ่ค่อยได้ลงคลิป แต่ก้อยก็สิพยายามหา